เป็นนักวิพากษ์คำตอบนางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยและ เวที MUT 2024 เนี่ยตั้งคำถามแบบลวกๆ โดยไม่ใช้การกลั่นกรองมา แล้วก็ให้ความสำคัญกับในการตั้งคำถามได้ ห่วยแตกมาก อยากยกระดับความคิดของแฟนนางงามไทยให้ดูให้เป็น global citizen เราไม่ชอบคำตอบโลกสวย พูดง่ายๆ คือแบบเนี่ยจะจับมือกันเรื่อง empathy empathy มันไม่ใช่ว่าคน Gen Z มีอย่างเดียว คนพ่อแม่เรารุ่นพ่อแม่ ถ้า you ตอบอย่างนี้ก็แสดงว่าหมายถึงว่าพ่อแม่เราไม่มีเป็น the best answer in MUT ที่เราเคยได้ยินมา แล้วก็ถ้ามันเป็นคำถาม บนเวที Miss Universe คนนี้จะได้มงลงทันที สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์กลับมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอ congratulation น้องโอปอนะครับ กับการที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2024 นะครับ ที่น้องเตรียมตัวมากว่า 2 ปีก็อย่างที่เคยบอกตั้งแต่นางมาปี 2022 ใช่ไหมเราก็ชอบนางตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่เรารู้สึกว่า ตอนนี้คือน้องโอปอวันที่มงก็คือสวยสง่าชุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลิศแต่ว่าเราวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของลุคหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตอบคำถาม เพราะว่าเป็นนักวิพากษ์คำตอบนางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์นะขอชื่นชมการจัดงานของ
อื่น
TPN TPN ก็คือ TPN จัดงานเวทีตรง stage อะสวยมาก ขอเรื่องให้ติหลายเรื่อง พิธีกรขอชมเป็นไม่รู้ว่าเขาคือใครอะมาปีแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำงานดีจังตั้งใจดีภาษาอังกฤษก็ดีและการสื่อสารอะไรเงี้ยมันทุกเขาทำงานเป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็น step ไปหมดเลยอะชอบ ปีนี้เพลงทั้งรอบชุดว่ายน้ำชุดราตรีเพลงบ้งมาก คือเพลงมันเพลงชุดว่ายน้ำคือไม่ดี ถ้าไม่ได้เปิด Rockstar Lisa มานะ คือจะทำให้ vibe ของการเดินชุดว่ายน้ำพังพินาศเลย เพราะว่าเพลงแบบเพลงไม่สนุกเลย รอบชุดว่าราตรีอะเพลงดี แต่ว่าการ mix การ continue ของเพลงอะไม่เลิศก็เลยรู้สึกว่ามัน sequence มันไม่ได้ แล้วก็เออเสียดายนิดนึงนางงามบางคนอะเดินออกมาตอนที่แบบเพลงจบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์มุกว่ามันไม่แฟร์นะคะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็ก่อนอื่นใครชอบคลิป วิพากษ์คำตอบนางงามของเอสนะครับ ขอกำลังใจเป็น Super Thanks เล็กๆ น้อยๆด้วยนะคะ กดได้เลยข้างล่างนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Eddy Voyage365 นะคะปีรู้สึกว่าก่อนที่
พูดทุก
บ้านเราจะส่งนางงามไปเอามงสามเงี้ยควร first of all นะ คัดเลือกกรรมการที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีวุฒิภาวะจริง ๆ ในการสมมติว่าเรื่องตอบคำถามเงี้ยจะมาบอกว่าทำไมคำถาม 3 คนนะแก เราจะบอกเลยว่า เรารู้เลยนะ พอเราดูคำถามปุ๊บเรารู้เลยว่า เวที Miss Universe Thailand ไม่ให้ความสำคัญในการตั้งคำถามเลย แปลคำถามภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไม่ตรงกัน และความหมายคนละความหมาย ซึ่งมันบงมากมันเป็นเวทีระดับชาติ อันนี้ต้องโทษทั้งคนตั้งคำถาม โทษทั้งคนแปล โทษทั้งกรรมการ เพราะกรรมการต้องเห็นคำถามก่อนอยู่แล้ว จะมาบอกว่ากรรมการไม่ได้เห็นคำถามก่อนไม่ได้ เพราะกรรมการต้องเข้าใจคำถาม ถ้ากรรมการ you ไม่เข้าใจคำถาม you จะเอาอะไรไปตัดสินผู้เข้าแข่งขันเอาอย่างนี้ เราจะมาบอกท้ายคลิปว่าทำไมเรื่อง Q&A ที่ you บอกว่า you ให้ความสำคัญอะแต่เรารู้สึกว่า you ไม่ได้ให้ความสำคัญจริงๆอะเพราะว่าดูจากคำถามรอบ 3 คนนะเรารู้เลยว่าเป็นการตั้งคำถามที่ฉุกละหุก และเป็นการแปลได้การแปลอาจจะใช้ AI แปลหรือเปล่า หรือว่าไม่สิ AI เดี๋ยวนี้ฉลาดมากนะ เพราะว่าเอ็ดเคยเอ็ดใช้ Chat GPT อยู่เอ็ดรู้ว่า AI มันแบบมันมีความ precise มาก เออถ้าความสามารถของคนในองค์กรไม่ถึงอะใช้ AI แปลก็ได้มันจ่ายเดือนละไม่กี่บาทเองเอามันแปลออกมาแล้วมันคนละความหมายแล้วนางงามจะงงว่าแบบเอาตกลงมึงจะถามคำถามภาษาไทย หรือมึงจะถามภาษาอังกฤษเดี๋ยวเอจะมาวิเคราะห์ท้ายคลิปแล้วกัน ถ้าเวลาไม่หมดอ่ะไปฟังคำถามรอบ 5 คนก่อนละกันว่าความคิดของเอสเป็นอย่างไรนะคะแรกนะครับ น้องไหมไทยไปดูคำถามของเธอเลย
ของคุณคือ คุณคิดอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่า ยิ่งมีการพัฒนา AI ให้เข้ามาทำงานแทนมนุษย์มากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้ปัญหาเรื่องการว่างงานของประชากรบนโลก มีมากขึ้นตามไปด้วย What do you think about the idea that the more AI is developed, the more people will become unemployed? Good luck.
ค่ะไหมไทยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จริงนะคะ แล้วเราก็ควรจะยอมรับมันว่าตอนนี้ AI เข้ามามีบทบาทอย่างมากในการใช้ชีวิตของเรานะคะ แต่คิดว่าถ้าปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเกิดมนุษย์ทุกคนได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกัน และทุกคนมีความรู้และมีความสามารถพิเศษประจำตัวเอง และไหมไทยก็คิดว่าพวกเราก็สามารถยืนหยัดโดยไม่ได้ใช้ AI ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นภาษามนุษย์ง่ายๆนะครับ ยิ่งเอา AI มาใช้เยอะเท่าไหร่ปัญหา การว่างงานก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น น้องก็ตอบไปเลยปุ๊บมาปุ๊บตอบคำถามเลยว่าค่ะจริงค่ะ ดิฉันเห็นด้วยว่าพอเอา AI มาใช้เนี่ยก็จะมีอัตราการว่างงานมากขึ้น supporting evidence ของน้องอ่ะคือน้องก็บอกว่าคนเราต้องสนับสนุน support เรื่องการศึกษาให้มีการศึกษาที่ดีเท่าเทียมกัน แล้วอัตราการว่างงานก็จะไม่เกิด ไอ้ supporting evidence ของน้องอะตรรกะ logic ตรรกะไอ้ตรง logic flow อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ไป จากสื่อที่เราเห็นนะครับที่เรารู้กันก็คือหลังจากโควิดมาเนี่ยในสาขา tech ในสาขาเทคโนโลยีมีการ lay off พนักงานเยอะมาก แล้ว พนักงานหรือแรงงานในสาขาเทคโนโลยีเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีการศึกษาดี เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณมีการศึกษาที่ดี you จะไม่ตกงาน AI จะมาแทนที่คุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำพูดของน้องไม่ valid ค่ะ ที่อยู่ในเทคโนโลยีเป็นคนที่มีการศึกษาดีเว้ย เป็นคนที่มีการศึกษาสูงอีดอก คืออันเนี้ยคือ support evidence ของน้องอ่ะมันไม่ valid เลยเออมันไม่ได้ แล้วเขาบอกว่า แล้วยิ่งลงท้ายอีกก็เลยแบบ ดิฉันเชื่อนะคะว่าเออคนเราจะอยู่ต่อไปโดยไม่อาศัย AI ได้คือแบบไม่ได้มึง คือถ้า you คิดอย่างนั้น you ก็จะเป็นเหมือนมนุษย์โลกเต่าล้านปีเหมือนแบบไม่ได้อะเข้าใจป่ะเพราะมันมาแล้วอะมันมาเราก็ต้อง we have to learn how to live with them เข้าใจป่ะไม่ใช่แบบว่า avoid อะแบบเราเชื่อว่าเราจะอยู่โดยไม่ต้องมี AI ได้ไม่ได้ค่ะอีดอก เพราะว่าตอนเนี้ย surround you อ่ะมันอยู่กับ AI หมดเลย แค่ you พูดว่าแบบวิฉันอยากไปกินซูชิ you ขึ้น feed Instagram มาปุ๊บ you เห็น advertisement ของซูชิมันดักฟังมันอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ you จะ deny มันไม่ได้เว้ย ถ้า you ปฏิเสธจะไม่ใช้ชีวิต you ขึ้นอยู่กับ AI you จะเป็นมนุษย์ล้านปีเต่าล้านปีพอดีคำตอบนี้ก็น้องก็คือได้รองสี่ไปเลย ก็ตามนั้นเลย เพราะว่าพอเราฟังคำตอบเราปุ๊บเราก็เลยเออเอออันนี้ก็คือหลุดละหลุดเคยทำวิเคราะห์เขาเรียกว่าอะไรนะคำถามนางงามนะมันส่วนมากมันก็จะมีเรื่อง ปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันทันด่วนให้เลือก privacy security ประชาธิปไตยเผด็จการ แล้วก็อะไรนะ ให้โชว์ความคิดเห็นมันคำถามแบบนี้ของน้องอ่ะมันเป็นคำถามแสดงความคิดเห็น ซึ่งมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิด supporting evidence logic มันต้องได้ เออ ก็โอเค ลองสี่สมมงที่ final อ่ะเราเคาะไป 5 คนนะ เราถูกหมดเลยมีไหมไทยอ่ะไม่ถูกคนเดียว คือเราเคาะนาตาเลีย เราเคาะโอปอเราเคาะซูริ เราเคาะป๊อปปี้ แล้วเราก็เคาะมุก however ทางช่องวันช่องวันมาเป็นสปอนเซอร์ด้วยหรือเปล่า แล้วน้องไหมไทยเนี่ย คือเป็นพิมพ์นิยมมากเลย เราพูดอยู่แล้วว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องมีเข้ามา top 5 แน่ๆเหมือนปีที่แล้วที่นิชาจากลำพูนเข้ามา คือหน้าที่เป็นสวยๆ หน้าสไตล์ดารามันต้องเข้ามา แล้วน้องก็เข้ามาจริงๆ แต่น้องสวยจริง น้องน่ารักจริง เรารู้สึกว่า stage performance น้อง shine มากก็โอเคยินดีด้วยนะครับกับ top 5แรกใช่ไหมที่เราทำของปีนี้เราคุยกับแม่นิ้งโสภิดาแม่นิ้งก็บอกว่าโอเค แม่นิ้งเคยเจอโอปอตัวจริงแล้วประทับใจมากยังไงก็มงเราก็อวยเราบอกว่าเออปีนี้เหมือนหานางรองอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอเรามาเจอซูริเรารู้สึกว่าเราชอบความ determination เราชอบสายตาความเป็นนักสู้ความพยายาม เราชอบ logic flow เราชอบทัศนคติ เราชอบการตอบคำถามของคนนี้มาก ซึ่งถ้าเราเป็นหนึ่งในกรรมการที่นั่งไปดูรอบ keyword เราจะให้ Golden Tiara คนเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ารอบตอบคำถามซูริก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลย เราแอบกลัวว่าเอ้ยมันเป็น way แรกของน้องน้องจะมีการช็อตไมค์หรือเปล่า ไม่ไปฟังคำตอบของซูริ
คำถามคือ ความเสมอภาคทางเพศ ยังคงเป็นการต่อสู้ที่ยังไม่สิ้นสุดในหลายส่วนของโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย คุณเชื่อว่าโครงการหรือมาตรการใด ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศในสังคมไทย Gender equality is still an ongoing struggle in many parts of the world, including Thailand. What initiatives do you believe are most effective in promoting gender equality in Thai society? Good luck.
First of all, I'd like to congratulate Thailand for being the first country in Southeast Asia to pass same-sex marriage. Further on, I would like to see equality in workplace, especially maternal leaves, not only in traditional relationships, but in other relationships as well, because family is the foundation of our lives. Thank you.
นี่คือคำตอบของเธอครับ
คำถามนะครับ เป็นคำถามถามความคิดเห็นทัศนคติ คุณเชื่อว่าโครงการหรือมาตรการใดไปง่ายๆนะครับ ที่จะช่วยโปรโมทเรื่อง gender equality เนี่ยเรื่องความเสมอภาคทางเพศเนี่ยที่สุดในสังคมไทย ตอบมาเลยปึ้งน้องพูดเลยว่าขอแสดงความยินดี I would like to congratulate Thailand for being the first country in Southeast Asia to pass the same-sex marriage ตอบขึ้นมาเราขนลุกแล้วว่า เป็นคนที่ timely and relevant เรารู้เลยว่าติดตามข่าวสารบ้านเมือง คือมันเป็นเรื่องที่แบบไอ้เรื่อง same sex marriage ก็คือสมรสเท่าเทียมอ่ะมันเพิ่งผ่านใช่ปะน้องก็เอามาขึ้นเลยบอกขอยินดีด้วยนะครับ กับเพศทางเลือกทุกคนที่ same sex marriage ตอนนี้เป็นประเทศแรกเลยใน Southeast Asia ที่ผ่านอะไรเงี้ยน้องขึ้นมาปั้ง ขึ้นมาตีละฮุกละ ต่อยละอะไรอย่างเงี้ย Further on, I would like to see equality in workplace, especially maternal leave ที่เมืองไทยอ่ะการลาคลอดหรือว่าลาไปเป็นแม่ maternity leave อะ mother leave อะพูดง่ายๆ คือรู้สึกว่ามัน valid เฉพาะผู้หญิงปะแค่เนี้ยก็เห็นแล้วว่าความไม่เท่าเทียมกันของเพศเข้าใจปะแต่น้องอะเสริมไปต่อต่อไปอีกว่า not only traditional marriage คือไม่ใช่แค่สำหรับการแต่งงานที่เป็นแบบแผน ซึ่งหมายความว่าน้องอ่ะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง gender equality มาก เพราะว่าเอ็ดคุยกับเพื่อนที่เขาเรียนเรื่องของ gender เลยนะ จบโทที่ต่างประเทศ และทำงานเกี่ยวกับเรื่อง gender มาเกือบ 20 ปีเนี่ย เพื่อนเขาบอกว่าสิ่งที่คนในองค์กรผลักดันเรื่อง gender equality เนี่ยก็คือเรื่องของ parental leave น้องสุริไม่ได้ใช้คำว่า parental leave parental leave เนี่ยมันมีนัยยะนะ ในยุโรปมันก็คือ แม่พอมีลูกแม่ก็ลาได้1ปี แต่พอแม่ลาได้1ปีลูกเริ่มโตแล้วแม่กลับไปทำงาน พ่อก็ลาได้ เพราะว่า parent น่ะมันไม่ใช่ว่าแบบว่าผู้หญิงคลอดลูกออกมาแล้วลูกเกิดได้เลย มันต้องมีการปฏิสนธิของผู้หญิงผู้ชายเข้าใจปะมันต้องมีการกระทำสองฝ่ายอ่ะมันถึงออก เพราะฉะนั้นพ่อก็มีสิทธิ์ในการลา parental leave เยอรมันอย่างเงี้ยผู้หญิงก็มีสิทธิ์ ผู้ชายก็มีสิทธิ์ as well as LGBTQ couple สมมุติ S กับสามี ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ adopt บุตรมา เรา both เราอ่ะก็เป็น parent เราก็มีสิทธิ์ที่จะขอ ลา parental leave เหมือน คู่สมรสชายหญิงที่เป็น traditional เนี่ยการตอบของน้องอ่ะมัน 30 วิแต่น้องตอบครบองค์ แล้วเรารู้ว่าน้องเป็นคนฉลาดและ bright แล้วเข้าใจประเด็นเรื่อง gender equality มาก เป็น the best answer in Mut ที่เราเคยได้ยินมา แล้วก็ถ้ามันเป็นคำถาม บนเวที Miss Universe คนนี้จะได้มงลงทันที ซึ่ง เราแอบแปลกใจว่าทำไมน้องได้แค่รองหนึ่ง อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะเรารู้สึกว่าคำตอบเนี้ยมันโคตร beyond expectation ของเรามาก เราแบบอุ้ยประเด็นอะไรวะ มาตรการอะไร policy อะไรที่จะมาโปรโมทเรื่อง gender equality ในเมืองไทยคือความเท่าเทียมด้านเพศในประเทศไทย ก็นี่เลยน้องก็มุ่งประเด็นไปเรื่องของการลาคลอดบุตรอะไรอย่างเงี้ยของทุกเพศ น้องไม่ได้ใช้คำว่า parental leave แต่น้องคำว่า not only in traditional relationship in traditional relationship อันเนี้ยหมายถึงคือคู่สมรสผู้หญิงผู้ชายเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ในคู่สมรสผู้หญิงผู้ชาย แต่ในความสัมพันธ์แบบอื่นด้วย เพราะว่า ครอบครัวคือพื้นฐานของชีวิตของมนุษย์ ขนลุก เป็นคำตอบที่เอ็ดฟังมานะ ในเวที Miss Universe Thailand ที่ดีที่สุดคำตอบหนึ่งที่เคยได้ยินมาเลย คือไม่น่าเชื่อว่าแบบผู้หญิงคนนี้ จะเป็นครั้งแรกที่มา เราแอบเสียดายมากเลยนะ เพราะน้องอายุ 32 แล้วเรารู้สึกว่าพอตอบคำถามนี้แล้วเรารู้สึกว่ามงละ ไม่มีการ stumble ไม่มีคำตะกุกตะกักคือมันตอบเหมือนรู้คำตอบมาแล้วอะตอบเหมือนรู้คำถามมาแล้ว คือมัน perfect มาก เราทั้งคุยกับเพื่อนที่ทำงาน NGO เกี่ยวกับเรื่อง gender เราทั้งคุยกับคุณโยฮันเนสที่เคยเอามาออกช่อง ที่เขาทำงานเป็น speaker เขาบอกว่าเป็น the best answer 5 5 5 10 10 10 คือแบบเต็มเต็มล็อกไม่มีหักแม้แต่นิดเดียวเลย เพราะคือคำตอบแค่ 30 วิเนี้ยมันแสดงให้เห็นทัศนคติเยอะมาก รู้เลยว่า 1 first of all นางติดตามข่าวสารบ้านเมือง 2 รู้ประเด็นเรื่อง gender equality 3 ไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องแค่แบบ เพราะในเมืองไทยมันมีการกดทับเรื่องเพศอยู่แล้วไง คือผู้หญิง ชนีเป็นชนีก็คือลาได้เป็นผู้ชายก็คือลาไปเลี้ยงลูกไม่ได้ มันเห็นถึงความแตกต่าง แต่เนี้ยนางพูด beyond ไปอีกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ traditional relationship แต่มันไปถึงother relationship เพราะว่า ครอบครัวเป็นพื้นฐานของชีวิตของมนุษย์ เชียร์อยู่ไม่ผิดหวังเลยแล้วโหคำตอบมันคือเราชอบนางงามเราไม่ได้เป็นคนดูนางงามสาย perform อยู่แล้วตั้งแต่แรกเราชอบฟังทัศนคติของนางงามก็จะมีคนแบบไปคอมเมนต์เราเห็นคนคอมเมนต์หลายคนหลายคนมากเราเกลียดวาทกรรมนี้มากเลยบอกว่าดีแล้วที่ส่งหน้าไทยไปบ้างอะไรคือหน้าไทยอ่ะอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนไทยเราพูดภาษาไทยเราเกิดแล้วโตที่เมืองไทยเรียนโรงเรียนไทยเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าไทยปะหรือว่ายังไงอะไรคือหน้าไทยบอกมาก่อนว่าอะไรคือหน้าไทยคนเหนือคนใต้คนอีสานหน้าเหมือนกันปะอะไรคือหน้าไทยกูงงคือ ประเทศไทยอ่ะ as a Thailand เรามี traditional มาเป็นพันปีอ่ะเราเป็น melting pot อยู่แล้วอ่ะมัน mix กันมั่วไปหมดอยู่แล้วอะไรคือหน้าไทยกูงงคือแค่ถ้ามีผสมกับฝรั่งคืออันนี้คือไม่ใช่คนไทยเหรอคือวาทกรรมเนี้ยอยาก ยกระดับความคิดของแฟนนางงามไทยให้ดูให้เป็น global citizen เราเพิ่งกลับจากบราซิลมาอย่างเงี้ยคือคนบราซิลก็หน้าอย่างนี้ก็มีหน้าอย่างผมทองหน้าเหมือนแฟนเราก็มีไม่มีผมก็มีตัวดำก็มี we all citizen of the world แล้วอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่า you ต้องส่งหน้าไทยไปจอลายอะไรคือมันไม่ใช่แล้วอ่ะ you คือดูให้ดู beyond ไปดีกว่า beyond แบบ beyond ไอ้พวก look อย่างเงี้ยเพราะว่า อย่างที่บอกว่าคน representative ของแต่ละประเทศส่งไปทุกคนสวยหมดอะแต่สิ่งที่ทำให้ความแตกต่างมันออกมาขึ้นมามันอยู่ตรงนี้มากกว่า อยากให้ดูตรงนี้มากกว่านะแฟนนางงามเวลาดูไปให้ยกระดับความคิดและทัศนคติของตัวเองด้วยเอ็ดอยากจะฝากแค่นี้จริงๆเพราะว่า เอ็ดว่ามันสำคัญมากๆมากกว่าเนี่ย แต่ไม่ได้บอกว่าคือเราเชียร์สองคนนี้นะแล้วเราก็ทายว่าโอปอกับซูริอะจับมือแต่เรารู้สึกว่าการตอบคำถามของซูริแม่งเลิศมากอะไรเงี้ยเราแอบเสียดายแต่เราก็น้องโอปอเขาก็สมมงเขาก็พยายามของเราเราก็เชียร์ทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ได้มาเราก็เชียร์ต่อนะอ่ะ ไป ดูคำตอบคนต่อไปนะคะคนต่อไปคือใครโอปอปะ
คุณคิดว่าคุณสมบัติใดในคนรุ่นคุณ ที่ทำให้คนรุ่นก่อนหน้าคุณ เช่น รุ่นพ่อแม่คุณ และคนรุ่นหลังคุณ ที่จะเติบโตในอนาคต สามารถฝากความหวังไว้กับคน Gen Z เช่นคุณได้ What qualities do you think in your generation make older generations such as your parents and the new generations able to place their hopes in Generation Z like you? เชิญครับ
การมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้ ไม่ว่า generation ใดก็ตาม และนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ปอเชื่อว่า generation ใหม่ และ generation ต่อ ๆ ไปจะมี พวกเราจะเป็นกลุ่มคนที่คนรุ่นหลัง ๆ สามารถที่จะฝากความหวังไว้ได้ เพราะเราจะไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าโดยลืมรากเหง้าที่คนรุ่นก่อนๆสร้างไว้ให้เรา
และเราจะนำความฝันของคนรุ่นก่อนๆในการเดินหน้าค่ะ
30วิอะเรารู้สึกว่าน้องโอปอแอบได้คำถามยาก แล้วก็ตอบให้ดียาก เรายังคิดอยู่เลยว่าคุณภาพเรื่องอะไรที่ทำให้ gen ก่อนเรา แล้วก็ gen ที่ตามหลังเรามาฝากความหวังกับเราได้ เราไม่ชอบคำถามอย่างนี้เลยอะคือแบบจะฝากความหวังทำไม ตัวตนก็เป็นที่พึ่งของตน พระพุทธเจ้าก็สอนอยู่ อัตตาหิอัตโนนาโถ มึงจะฝากความหวัง gen นู้น gen นี้ทำไม งงกับคำถาม ไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะน้องตอบเรื่อง empathy มา ให้เครดิตนะ ที่แบบสติปัญญาโอปอก็ต้องให้ดี แต่เราเป็นคนไม่ชอบคำตอบฟุ้งๆอ่ะ ฟังแล้วมันไม่มีแบบมันฟุ้งๆ อารมณ์แบบอารมณ์ฟังคำตอบแอนโทเนีย อารมณ์ฟังคำตอบนิโคลีนอะไรเงี้ยมันฟุ้ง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 ขึ้นมา แต่ว่าคือจับใจความข้างในมันไม่มีอะไรอ่ะเรารู้สึกว่านะ ในความคิดของเราเราไม่ชอบคำตอบโลกสวยพูดง่ายๆคือแบบเนี่ยจะจับมือกันเรื่อง empathy empathy มันไม่ใช่ว่าคน Gen Z มีอย่างเดียว คนพ่อแม่เรารุ่นพ่อแม่ ถ้า you ตอบอย่างนี้ก็แสดงว่าหมายถึงว่าพ่อแม่เราไม่มี มันไม่ใช่เป็นคุณภาพหลักของคน Gen Z ว่าที่คน Gen Z มี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็มีรุ่นเราก็มี empathy รุ่นลูกเราก็มี empathy มันไม่ใช่คุณภาพหลักที่จะทำให้ gen พ่อ gen แม่เรา แล้วก็ gen ลูกเราฝากความหลังกับเรา ความคิดเห็นของเอสเอสรู้สึกว่าเรื่อง empathy หรือความเห็นอกเห็นใจอ่ะมันเป็นอะไรที่ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลมากกว่า เออนะเอ็นรู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่ฟุ้งๆอ่ะฟุ้งๆมันฟังแล้วมันเอ้ยมันฟังแล้วมันลื่นหู กรรมการในกองชอบ แต่นี่ไม่ชอบ นี่รู้สึกว่าเราให้เครดิตที่น้องฉลาดตอบเร็ว เพราะคำถามมันยาก แต่ส่วนตัว เอ็ดให้3คะแนนเต็ม5สุริให้5ไหมไทยให้2.5คำตอบรอบนี้ของโอปอก็เข้า top 3ได้ไหม เข้าได้ เพราะมันมีคนตอบแย่กว่า ไอ้รอบ5คนเดี๋ยวจะมาบอกว่าใครดีที่สุด ใครแย่ที่สุด อ่ะ ต่อไป
เนื่องจากอุณหภูมิโลกคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 1.5 องศาเซลเซียส ในอีก 5 ปีข้างหน้า คุณมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับสังคมและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยปกป้องอนาคตของลูกหลานเรา ในสถานการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้ With global temperatures expected to rise above 1.5 degrees Celsius in the next 5 years, what message do you want to share to help protect our children's future in the face of climate change? เชิญครับ
Well, we used to say it was a global warming, but now it is escalated to the global boiling. And I think it is time for us to take an action because as we are the current generation that living in this world, we not only Thai citizen, but we are citizen of the world. We take full responsibility in order to make this world a better place for the next generation. Thank you very much.
ละเรื่อง global warming มาทุกปี ว่าเอ้ยเนี่ยอีก 5 ปีเนี่ยอุณหภูมิมันจะเพิ่มสูงขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสจะบอกอะไรกับคนให้แบบให้ดูแลโลกอะไรประมาณนี้นะแปลเป็นภาษาคนง่ายๆ มุกก็ขึ้นมาเลยว่า เอ้ย เราเคยพูดว่าแต่ก่อนนะ global warming อะไรเงี้ยเขาตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ global warm ภาษาอังกฤษดีมากขอชม แต่ก่อนมันเป็นแค่โลกร้อน แต่ตอนนี้มันไม่ร้อนแล้วมันเดือดแล้วมัน boiling แล้ว มันเป็นหน้าที่ของทุกคน as a citizen of the world ก็คือเป็นประชากรโลกที่จะช่วยกันรักษา แต่ว่าคือคำตอบมันก็ถามว่าตอบดี แล้วก็สีหน้าแววตามั่นใจมากภาษาอังกฤษดีมาก แต่ว่ามัน cliché ไปนิดนึงมันไม่ได้มีความว้าวเกิดขึ้น แต่ว่าถือว่าเป็นคำตอบที่ดี ให้ความมั่นใจให้ความภาษาดี ก็มุกเข้า top 3ได้ไหมเข้าได้ตามนั้นเลย เออ ชอบถึงเวลาแล้วที่ว่าเราทุกคนที่เป็นประชากรโลกอ่ะควรที่จะแบบช่วยกันในเรื่องของโลกร้อน แต่ว่าไม่ได้บอกว่าวิธียังไง แต่ว่ามี 30 วินาทีเนาะตอบได้เท่านี้ก็ตบมือค่ะ เก่ง
การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ยังคงเป็นปัญหาในหลายส่วนหลายพื้นที่ของประเทศไทย เราจะทำอย่างไรเพื่อให้แน่ใจว่า เด็กทุกคนในประเทศไทย ไม่ว่าจะมีพื้นฐานเป็นอย่างไร ก็สามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้ Access to quality education remains a problem in many parts of Thailand. How can we work to ensure that every child in Thailand, regardless of their background, has access to good education? เชิญครับ
เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องของทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะเยาวชน เราต้องช่วยกันไม่ใช่แค่ภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคเอกชนเท่านั้นไม่พอ ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันทำให้เด็กๆ ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาลงนะคะ และที่สำคัญว่าพี่เชื่อว่าอนาคตของชาติเด็กไม่ใช่แค่อนาคตของชาติค่ะ เยาวชนคือปัจจุบันของชาติเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของป๊อปปี้เคยบอกไปแล้วมัน how มันคือ process ในการทำให้เฮ้ยลดความเหลื่อมล้ำเรื่องการศึกษา แม้ว่าคุณจะมีฐานะต้นทุนทางสังคม ต่างกันก็ตามอะไรเงี้ย นางก็ทุกคนร่วมมือช่วยกันคือคำตอบมัน cliché มันไม่ได้ดู initiative มันดู lazy ไปนิดนึงเราก็รู้สึกว่า อาจจะมีเวลาคิดน้อยเนาะก็คือถามปุ๊บนางก็ตอบปั๊บเลย แต่ว่ารู้เลยว่ามันเป็นคำตอบแบบ pattern อะซึ่งเราไม่ได้ว้าวคำตอบแบบนี้ก็คือเราไม่ได้ซื้อคือเขาคงเตรียมมาแบบเนี้ยแล้วก็ตอบไปไปป้างคือตอบเขาถาม how เราก็ต้องการได้ยิน process เนี่ยแต่คำตอบของน้องคือมันไม่ได้ตอบคำตอบที่เราคาดหวังเนาะเหมือนคำตอบของน้องอะมา repeat คำถามอีกทีนึงอะซึ่งคำถามมันก็ถามอย่างนั้นอยู่แล้วน้องก็คือคำตอบของน้องก็คือมา repeat คำถามอีกทีนึงซึ่ง ตอบคำถามแต่ตอบไม่เคลียร์แล้วก็ไม่ได้ตอบ process ในเรื่องของ how ถ้าน้องพูดมาแบบเอ้ย มันเป็นหน้าที่ของภาครัฐนะคะ ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ออก policy เรื่องนี้มาว่าทุกคนต้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรก็ว่าไป คือมันสามารถตอบได้ใน 30 วิอะไรเงี้ยป๊อปปี้กับไหมไทยให้ ใกล้ๆกันเลย <laughs> ให้ป๊อปปี้ดีกว่า เพราะว่า logic ในเรื่องของ AI ของไหมไทยมันในความคิดของเรานะ อาจจะแย่กว่าคำตอบของป๊อปปี้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอันเนี้ย รอบ5คนเนี่ย ไหมไทยได้รอง4ป๊อปปี้ได้รอง3สมมง แล้วก็มุกซูริโอปอเข้า top 3อันเนี้ยเห็นด้วย agree เอ็ดดี้เห็นด้วยด้วยประการทั้งปวง however คำตอบที่เอ็ดชื่นชอบที่สุดที่ให้เต็มเต็มแบบเกิน 5 คะแนนเลยนะซูริอันดับ1คนที่2ให้มุก คนที่ 3 ให้คำตอบของโอปอเพราะอย่างที่บอกว่าอันนี้ส่วนตัวนะ มันเป็น personal opinion จริง ๆ ว่าเราไม่ชอบคำตอบแบบฟุ้งๆอ่ะที่ฟังแล้วแบบโลกสวยโลกสวยเราไม่ซื้อ ส่วนเราก็ไปตัดสินกันที่คำตอบ 3 คนสุดท้ายอ่ะแล้ววันนี้เอสพอดีต้องออกไปงาน Baby Shower ของเพื่อนแล้วก็ คำตอบ 3 คนเดี๋ยวจะมาทำอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกัน แล้วก็จะมาวิพากษ์ด้วยที่เกิดไปใน เวที MUT 2024 เนี่ย ตั้งคำถามแบบลวกๆ โดยไม่ใช้การกลั่นกรองมา แล้วก็ให้ความสำคัญกับในการตั้งคำถามได้ ห่วยแตกมาก เดี๋ยวจะมาพูดว่าทำไมในวิดีโอหน้า ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษความหมายคนละความหมายเลย เรางงมากว่ามันผ่านตากรรมการ ผ่านตาคนแปล แล้วก็ออกไปถึง ช่องวันถ่ายทอดสดออก YouTube คนดูล้านกว่าคนได้ไงอ่ะ คือมันบ้งอ่ะ เออเดี๋ยวจะมา วิพากษ์คำตอบ 3 คนอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ มันมาจากความเห็นของเรา ส่วนตัวนะ บอกไว้ว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยค่ะ FC อะไรเงี้ยแต่ว่าให้อยู่ ในกรอบของ manner เนาะก็ใครชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็ Super Thanks ให้เอ็ดดี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนก็เดี๋ยวจะรีบทำวิดีโอ top 3 เลยคำตอบ top 3 เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ bye.